สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดที่ป่ายูคามาเจอต้นสาบเสือ ก็เลยจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสรรพคุณของต้นสาบเสือมาฝากเพื่อนๆนะคะ ต้นสาบเสือเป็นไม้ล้มลุกที่เป็นวัชพืชที่มีคุณค่ามีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ สาบเสือหรือภาคอีสานเรียกต้นเล่าห้าง สาเหตุที่เรียกชื่อสาบเสือ เพราะว่าดอกของต้นสาบเสือจะมีกลิ่นสาบคล้ายเสือ คนโบราณเวลาวิ่งหนีสัตว์ดุร้ายจะวิ่งเข้าดงสาบเสือ เพื่อช่วยอำพรางให้ปลอดภัย เพราะสัตว์จะไม่ได้กลิ่นคน สรรพคุณของต้นสาบเสือที่นำมาใช้เป็นสรรพคุณทางยามีมากมายนะคะ ใบสาบเสือมีสรรพคุณช่วยห้ามเลือด โดยการใช้ใบนำมาโขกหรือขยี้แล้วนำมาพอกบริเวณบาดแผลก็จะช่วยรักษาห้ามเลือดและสาบเสือมีสารหลายอย่างที่มีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดหดตัวและยังไปช่วยกระตุ้นทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วยิ่งขึ้น แต่อาจจะแสบมากๆ แต่เมื่อแผลหายแล้วจะช่วยสมานแผลช่วยป้องกันการเกิดรอยแผลเป็น ช่วยรักษาแผลเปื่อย ทั้งต้นของสาบเสือเมื่อใช้เป็นยาแก้บาดทะยักได้ใบของสาบเสือมีสารช่วยยับยั้งการงอกและการชะลอการเจริญเติบโตของพืชชนิดอื่นๆ ใช้แก้ผมใช้แก้ผมหงอกทำให้ผมดกดำโดยการใช้ใบของสาบเสือนำมาตำแล้วหมักผมเป็นประจำจะทำให้ผมดกดำ ลำต้นและใบและดอกของสาบเสือมีฤทธิ์ในการกำจัดปลวกไล่แมลงและฆ่าแมลงทั้งต้นและใบทั้งต้นและใบของสาบเสือมีฤทธิ์ในการกำจัดปลวกไล่แมลง และสามารถในการบำบัดน้ำเน่าเสียได้โดยการใช้ต้นและใบแช่ลงในบ่อน้ำเน่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์จะค่อยๆน้ำจะค่อยๆใสขึ้นเอง ต้นสาบเสือเป็นตัวชี้วัดอุณหภูมิความแห้งแล้งของอากาศ ถ้าอากาศไม่แล้งต้นสาบเสือจะไม่ออกดอกดอกของสาบเสือมีสรรพคุณช่วยชูกำลังช่วยบำรุงหัวใจช่วยช่วยแก้ตาฟางตาแฉะช่วยแก้ไข้แก้ร้อนในใบช่วยแก้ริดสีดวงทวารเป็นยาแก้ปวดท้องอาการท้องขึ้นท้องเฟ้อรากสาบเสือนำมาต้มเป็นน้ำดื่มช่วยแก้โรคกระเพาะได้ใบใบใช้ต้มอาบช่วยแก้ตัวบวมได้ช่วยดูดหนองสารสกัดจากกิ่งและใบมีสารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียช่วยแก้พิษน้ำเหลืองช่วยถอนพิษแก้อักเสบจะอย่างไรก็ตามก่อนนำไปใช้เพื่อนๆศึกษาหาข้อมูลอย่างถ่องแท้ก่อนนะคะ ก่อนค่อยนำไปใช้ค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ